สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอีกไม่กี่วันเนี่ยเกม Ni no Kuni Cross World เนี่ยก็ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมเลือกอาชีพที่อยากเล่นไว้หรือยังถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยากจะเล่นอาชีพอะไรนะครับหรือว่าอาชีพแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงวันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลส่วนนี้ให้ฟังกันนะครับผม
Hmm? Cha! Hi! <laughs> Time for a magical adventure.
เริ่มที่อาชีพแรกเลยก็คือ Witch Witch เนี่ยเป็นอาชีพสาย ดี พี เอส ตีไกลนะครับที่มีจุดเด่นในเรื่องของการทำ damage ที่รุนแรง debuff เยอะแล้วก็เคลื่อนไหวไปมาได้รวดเร็วสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพจอมเวทที่เน้นทำ damage รุนแรงจากระยะไกลเนี่ย Witch นี่แหละเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะครับ
All right, let's go! Woo! Trust me and stay close. <laughs>
อาชีพถัดมาที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คืออาชีพ Rogue Rogue เนี่ยเป็นอาชีพสาย Support ดี พี เอส ตีไกลที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วมี ซี ซี เยอะและที่สำคัญนะครับมี buff ปาร์ตี้เยอะมากสำหรับใครที่อยากเป็นตัวน่ารำคาญใน พี วี พี ชอบวิ่งไปยิงไปเนี่ย Rogue เนี่ยแหละตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน
Are you ready?
ต่อมานะครับเรามาดูอาชีพสายแท้งกันบ้างดีกว่านั่นก็คือ Destroyer Destroyer เนี่ยเป็นอาชีพสายแท้ง ดี พี เอส ที่ตีใกล้มีจุดเด่นในเรื่องของความอึดถึกทนถึงแม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าแต่ทุกการโจมตีของ Destroyer เนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรงแน่นอนนะครับนอกจากนี้นะครับ Destroyer เนี่ยยังมี skill ที่สามารถกระโดดโจมตีใส่ศัตรูหรือว่าดึงศัตรูเข้าหาตัวก็ได้สำหรับใครที่ชอบยืนเป็นแนวหน้าของสนามรบนะครับ Destroyer เนี่ยแหละตอบโจทย์คุณแน่นอน
Stick with me! Ha! Huh? Woohoo! <laughs> Yeah! I'm ready for action!
มีแทงแล้วก็ต้องมี heal กันบ้างอาชีพถัดมาที่ผมจะพูดถึงก็คือ Engineer Engineer เป็นอาชีพสาย Support ดี พี เอส ตีไกลที่มีจุดเด่นในเรื่องของการ buff และ heal สมาชิกในปาร์ตี้ที่สำคัญที่สุดนะครับ Engineer เนี่ยยังเป็นอาชีพเดียวที่สามารถชุบชีวิตคนในปาร์ตี้ได้อีกด้วยสำหรับใครที่ชอบยืนอยู่แนวหลังคอย support เพื่อนแล้วก็ Engineer เนี่ยแหละตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ
I'll go anywhere with you.
และอาชีพสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็คือ Swordman Swordman เนี่ยเป็นอาชีพสายไฮบริด ดี พี เอส ตีใกล้ที่มีจุดเด่นเรื่องของการปรับตัว Swordman สามารถทำหน้าที่ได้ทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น tank heal หรือ ดี พี เอส ก็ตาม แต่ก็ต้องแลกกับการที่ทำหน้าที่ได้ไม่สุดสักทาง เป็นเป็ดอยู่ตรงกลางทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่างสำหรับใครที่ชอบอาชีพที่สามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์นะครับ ตีขาดอะไรก็เป็นได้ Swordman เนี่ยแหละตอบโจทย์คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดอาชีพทั้งหมดภายในเกม Ni no Kuni Cross World ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คุณผู้ชมเลือกอาชีพได้หรือยัง ส่วนตัวเนี่ยผมอยากเล่นอาชีพ Rogue เป็นอาชีพหลักอาชีพแรกนะครับ เพราะว่าผมชอบตัวละครตีไกล แล้วก็อยากได้ buff เอาไว้ support party ด้วย ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับใครที่เลือกอาชีพได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ